สวัสดีครับร้าน B_racing นะครับอยู่นนทบุรีซอยเรวดี 63 ครับ ตอนนี้ย้ายมาจากปากซอยอยู่แยก1นะครับตามป้ายเห็นไหมนี่มีเลข1คันนี้ ZX34 ครับจอดนานส่งมาให้ทำเครื่องนะครับไม่ได้ทำสีสีลูกค้ามาอยู่แล้วครับ ฮะก็คือ คันนี้มาด้วยเรื่องของเครื่องยนต์อย่างเดียว ฮะ จอดนานครับจอดนานหลายเดือนแล้วมาให้เราซ่อมคันนี้เนี่ยมาฟิตเครื่องไล่ข้างครับก็คือตาม step ทั่วไปที่เราเคยแจ้งลูกค้ากันไปฟิตเครื่องไล่ข้างเนี่ย 3,000 ถึง 5,000 แล้วแต่ว่าอะไรจะอะไรเสียหายบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยค่อนข้างจะยับเยินครับ ดูจากสายพานก่อนได้เป็นไงฟันไม่ครบสักซี่นะ คือสายพานเนี่ย เกิดจากพอดีว่า ชุดข้างเนี่ยครับ ชุดข้างเป็นสนิมทั้งหมดนะฮะตัว torque slide ก็มีสนิมชามเนี่ยเป็นสนิมอันนี้คือต้องเปลี่ยนแน่นอนเพราะว่าล้างยังไงก็ไม่รอดครับขัดยังไงก็ไม่รอด อารมณ์เหมือนแบบว่าเอากระดาษทรายมาอยู่กับสายพานอย่างเงี้ย พอถูไปถูมาถูมานะด้วย 6-7 พันรอบก็แป๊บเดียวก็สายพานก็น่าจะพังอีกก็เลยขออนุญาตลูกค้าเปลี่ยนด้วยเลยอะไรประมาณนี้ครับ แล้วรถจอดนานชุดข้างเป็นสนิมอะไรตามมาก็เนี่ยครับกระดิ่งกระดิ่งก็ไปหมดครับเสียหมด นะฮะตามสภาพ แต่สไตล์ก็แน่นอนครับ ไม่เหลือสภาพอะไรอย่างเงี้ยคันนี้เนี่ยทำไป7,000ครับ ฮะคว้านเปลี่ยนลูกเปลี่ยนชุดชามเปลี่ยนปั๊มดูด ปั๊มดูดไดสตาร์ทสายพานนู่นนี่นั่นกระจุกกระจิกอะไรพวกนี้ครับประมาณนี้ฮะ ก็ พิจารณากันดูคือรถเนี่ย จะบอกว่ายังไงดีคือกว่าจะมาถึงเราอ่ะมันไม่ค่อยโอเคอ่ะนึกออกไหมเนี่ยอย่างคันนี้ เขาน่าจะคันนี้คือตอนที่ผมรื้อมาเนี่ย ใส่ปลาเกนมาเป็นกระดาษแบบตัดเองอะไรประมาณนี้อาจจะประมาณว่าเคยผ่านมือช่างที่ไม่ได้มีอะไรครบมาก่อนอะไรเงี้ยครับอย่างเม็ดนี่เห็นไหมใส่เม็ดนูโวมาเห็นไหมมันจะมีช่องห่างประมาณแบบ เป็นมิลอ่ะแล้วพอวิ่งไปเรื่อยๆเป็นยังไง ก็เป็นรอยครับเนี่ย ถ้าเกิดจะมองเห็นเลยเนี่ยคือเม็ดมันจะกิน เห็นไหมมองข้างๆเห็นไหม ขาวๆมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ขับไปเรื่อยๆจะกินเป็นร่องไปเรื่อยๆคราวนี้ก็ตะกตุกตะกักตะกุกตะกักอะไรประมาณเนี้ย ฮะเม็ดของจริงมันจะประมาณอย่างนี้ เห็นไหมพอดีพอดีนี่เม็ดไม่พอดีเห็นไหม เม็ดของมันเม็ดของรถป๊อปเนี่ยใช้ของไอคอนครับไอคอน หรือว่าคลิกตัวแรกได้ครับนูโวไม่ใช่ครับนูโวไม่ใช่ประมาณนี้ครับก็คือรีวิวให้ดูเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากเสร็จแล้วนะครับสตาร์ทมือครับ ไม่ต้องบีบคันเร่งครับ รถไล่มาให้แล้ว ตอนเช้าๆสตาร์ทเครื่องไม่ต้องบีบคันเร่ง สตาร์ทได้เลย ฮะ สตาร์ทเท้าก็ปกตินะครับเราใช้หมดแล้วคือ ตอนเครื่องเย็นสตาร์ทไม่ต้องบีบคันเร่งถ้าเครื่องร้อนคุณขี่ไปเซเว่นขี่มาไป 2-3 กิโลเครื่องร้อนก็อาจจะบีบคันเร่งช่วยนิดนึง ประมาณนั้นครับ รถที่สมบูรณ์จะประมาณอย่างนี้ครับ แต่ถ้าเกิดคันไหนสตาร์ทตอนเช้าต้องบิดคันเร่งหรืออะไรหรือขี่ไปแล้วต้องคอยบิดเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดเดี๋ยวหลับเพราะเดี๋ยวติดอะไรเงี้ยนั่นคืออาการของรถที่ใกล้จะเสียแล้วครับ ก็ยกมา service กันได้ครับลองดูครับ ประมาณนี้ครับผมนี่ เห็นไหม ประมาณนี้ครับ โอเคก็ ฝากร้านไว้ด้วยครับเผื่อใครอยากสนใจยังเล่นรถรุ่นนี้อยู่ก็ มีร้านเราเป็นเพื่อนครับอยู่นนทบุรีครับซอยเรวดี63ครับผมเท่านี้นะครับสวัสดีครับ